คำเตือน เลือกซื้อแคลเซียมโบรอนทุกครั้ง ต้องขอดูใบรับแจ้งจากกรมวิชาการเกษตร และต้องเป็นอัตรา 4 ต่อ 1 เท่านั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ต้องการความคุ้มค่าในการซื้อปุ๋ยใช่ไหมคะ ถ้าใช่ต้องตัวนี้เลย ปุ๋ยแคลเซียมโบรอนเข้มข้น Eco Plus ราคาโรงงาน จากปกติราคา 650 บาท ซื้อวันนี้เหลือเพียง 139 บาท ย้ำอีกครั้งนะคะ 139 บาทเท่านั้น ที่สำคัญส่งฟรีทุกรายการตั้งแต่ขวดแรก ที่เราขายกันได้ในราคานี้ เพราะเป็นโรงงานไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง จึงเป็นเกรดเข้มข้น ได้รับทะเบียนถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตร คุณรู้ไหมคะ ว่าพืชที่ดกผลที่สวย โรคน้อย ไม่ได้มาจากการใส่ปุ๋ยธาตุหลักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีธาตุที่สำคัญเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือแคลเซียมโบรอน แคลเซียมเป็นหัวใจของผนังเซลล์ที่ช่วยให้พืชของคุณแข็งแรง และมีผิวเนียน แคลเซียมยังช่วยแบ่งเซลล์ทำให้จำนวนดอกและผลมีมากขึ้น ส่วนโบรอนก็ช่วยในการออกดอกและช่วยเรื่องความหวาน โดยช่วยเคลื่อนย้ายแป้งและน้ำตาล ถ้าพืชขาดโบรอนอาจมีลำต้นที่ไม่ยืดตัว กิ่งและใบชิดทำให้เกิดสภาพอับลม เชื้อราเข้าทำลายได้ง่าย เมื่อคุณพ่นปุ๋ยที่มีทั้งแคลเซียมและโบรอน มันจะทำงานร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มการติดผล เพิ่มขนาด ลดการร่วงหล่นของดอกและผล แก้ปัญหาผลเบี้ยว ผลแตก รวมถึงเร่งการเจริญเติบโตของราก ลำต้นไม่ปริแตกง่าย ที่สำคัญโบรอนทำให้ขั้วดอกและผลเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ ดังนั้นแคลเซียมโบรอนจึงจำเป็นสำหรับพืชทุกชนิด ไม่ใช่แค่ในผลไม้เท่านั้น การทำงานของแคลเซียมโบรอน คุณรู้ไหมคะ ว่าเนื่องจากแคลเซียมเป็นธาตุรองและโบรอนเป็นธาตุเสริม การใช้งานเราใช้งานร่วมกันในอัตราที่เหมาะสมที่สุด จึงจะได้ประโยชน์ตามที่กล่าวมา อัตราส่วนที่เหมาะคือ 4 ต่อ 1 นั่นหมายถึงว่าโบรอน 1 ส่วนจะเสริมการทำงานของแคลเซียม 4 ส่วนค่ะ ดังนั้นตัวกำหนดแคลเซียมโบรอนจะทำงานได้ดีหรือไม่ดีคือปริมาณของโบรอน ถ้าคุณพบว่าแคลเซียมโบรอนตัวไหนดีหรือไม่ดี ให้ดูที่ปริมาณโบรอนเป็นหลัก Eco Plus มีแคลเซียม 4 ต่อ 1 นั่นก็คือแคลเซียมต่อโบรอนในอัตรา 4 ต่อ 1 นั่นหมายความว่าโบรอน 1 ส่วนทำให้แคลเซียมทำงานได้ 4 ส่วน ดังนั้นถ้าคุณมีโบรอนเพียง 0.3 และมีแคลเซียมอยู่ 6 แสดงว่าตัวแคลเซียมจะทำงานได้เพียง 1.8% และยังทำให้แคลเซียมที่ทำงานได้ไม่หมด ตกค้างเป็นผลึกบนใบ ทำให้เกิดการอุดปากใบ พืชไม่สามารถคายน้ำได้ ไม่สามารถดึงอาหารออกมาจากรากได้ จากนั้นพืชก็จะใบเหี่ยวและใบเหลือง อาจทำให้พืชไม่รอดได้เลยนะคะ ดังนั้นถึงจะมีแคลเซียมสูงก็ตาม โบรอนน้อย ก็ไม่สามารถทำให้แคลเซียมทำงานได้อย่างมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่เหมาะสมคือ 4 ต่อ 1 นะคะ Eco Plus ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับเกษตรกร ท่านใดที่ไม่มีโอกาสได้ลองใช้ให้รีบลองเลยนะคะ ถ้าเลือกซื้อแคลเซียมโบรอนทุกครั้ง ต้องขอดูใบรับแจ้งจากกรมวิชาการเกษตร และต้องเป็นอัตรา 4 ต่อ 1 เท่านั้นนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช็คทะเบียนปุ๋ยธาตุหลักรองเสริมนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันของกรมวิชาการเกษตรโดยตรงเลยครับ เพื่อพิสูจน์ว่าปุ๋ยยาต่างๆ ที่ท่านใช้นะครับ ถูกต้องและได้รับทะเบียนถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรหรือเปล่า เดี๋ยวผมขึ้นภาพแล้วเช็คตามเลยครับ และสำหรับตรงหน้าผมนี้นะครับ Eco Plus แคลเซียมโบรอนอัตรา 4 ต่อ 1 นะครับ เราจะมาดูกันว่าตัวนี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรอัตรา 4 ต่อ 1 หรือเปล่าครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ โหลดแอปมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เลือกธาตุอาหารรอง แล้วเราก็ดูข้างขวดได้เลยครับ นี่ครับ ข้างขวดนะครับ จะมีเลขรอสอนะครับ อยู่ โอเค เราผมจะกรอกเลยนะครับ
4 6
เลือกปีพศนะครับ ก็คืออยู่ข้างหลังนะ2566ครับ โอเค นี่เลยครับ นี่ครับ ชื่อการค้า Eco Plus นะครับธาตุอาหารรองแคลเซียม 4%นะครับธาตุอาหารเสริมโบรอน 1%อย่างที่เราบอกลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าตัวนี้จะไม่ใช่อัตรา 4 ต่อ 1 ตามที่โฆษณาครับผม